ทำแบบนี้ทำไมเนี่ย หืม แล้วดู นอนทับงานตาค่ะ รู้ไหมเนี่ยว่าพี่ต้องทำงานหาเงินเนี่ย รู้ไหม หืม มานอนทับงานพี่หมดแบบเนี้ย แล้วพี่จะทำงานยังไงอะ ฮะ <laughs> ไม่รู้สึกรู้สมอะไรใดๆทั้งสิ้น ไปนอนบนเตียงสิ หืม มานอนทับงานพี่ตาแล้วพี่ตาจะทำงานยังไงอะ ตัวแสบค่ะ อยู่ดีๆก็มาอ้อนเฉย <laughs> ไปนอนไป ตาจะได้ทำงานนะ คนเก่ง ถ้าเสียงอู้อะไรยังไง ตาต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า ตาใช้หูฟังเนาะ ดูค่ะ ยับหมด ดูเขาทำ เหยียบเนี่ยบนงานตานะคะ เห็นไหม นอนทับหมดเลยค่ะ นี่ ความแสบของเขา นะคะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ย ไม่ต้องอ้อน มันไม่ใช่เวลามาอ้อนเลย จิ้มพุง ดุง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  ไป ขนก็ร่วง ไปไปไป กลับที่ ไม่สนใจโลกค่ะ รูปหล่อของทุกคน หมดกัน เอาให้พอ เอาให้หนำใจ